นวัตกรรมที่มนุษย์คิดค้นขึ้นและใช้ในปัจจุบันนั้น ส่วนใหญ่มีรากฐานมาจากการต่อยอดจากวัฒนธรรมเก่ากึกหลายๆอย่างในอดีตครับ รวมถึงจินตนาการอันบรรเจิดของคนยุคเก่า ทั้งพวกนักวิชาการที่บอกว่านวัตกรรมแบบนั้นเป็นไปได้ นวัตกรรมแบบนี้ก็อาจสร้างได้จริง หรือความคิดสร้างสรรค์จากหนังจากละครยุคเก่า ในสมัยนี้เนี่ยเราได้เห็นสิ่งเหล่านั้นหลายๆอย่าง เกิดขึ้นจริงแล้วครับ เช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือรถยนต์รวมถึงของจิปาถะที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี เช่นแว่นที่สวมแล้วสามารถดูหนังฟังเพลงได้อย่าง Xreal Air หรือ Google Glass พวกนาฬิกาอัจฉริยะ Apple Watch สากกะเบืออัจฉริยะยันยานอวกาศ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า ในยุคสมัยที่เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าเท่าปัจจุบัน ในตอนนั้นก็ได้มีนวัตกรรมสุดล้ำหลายอย่างที่ถูกประดิษฐ์ขึ้น แบบที่เรียกว่าพวกเขาลอกของที่อยู่ในปัจจุบันไปสร้างขึ้นมากันเลย แต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเพราะคนในยุคนั้นไม่รู้ว่าจะเอานวัตกรรมเหล่านั้นไปทำอะไร แต่บางนวัตกรรมนี่ก็แบบ เห็นแล้วก็งงว่า คิดขึ้นมาทำไม Takonเทเลวิชันจึงขอนำเสนอ 20 นวัตกรรมทำขึ้นมาทำไม โดยนวัตกรรมชิ้นแรกนั่นคือ หมวกยุบยวบนวดศีรษะ Massage Helmet ในปัจจุบันเนี่ยเรามีเครื่องนวดศีรษะเพื่อผ่อนคลายสบายอารมณ์ แต่รู้ไหมครับว่าสมัยก่อนก็มีเครื่องนวดศีรษะเหมือนกันครับ หมวกยุบยวบนวดศีรษะเนี่ยเคยถูกผลิตขึ้นมาจำหน่ายในปี 1960 ครับ ถ้าท่านลูกค้าคนไหนซื้อไอ้หมวกยุบยวบนวดศีรษะไปท่านจะได้รับการผ่อนคลายศีรษะดังท่านไปนวดกระบาลที่สปา โดยหมวกนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการขนาดเท่าลังขนาดกลาง ที่อัดแน่นไปด้วยเหล็กกล้าและสายไฟ และสถานที่ที่ท่านสามารถใช้หมวกยุบยวบได้ จะต้องมีเต้าเสียบตัวเมียเพื่อให้ปลั๊กตัวผู้ของหมวกยุบยวบได้เสียบและดูดไฟฟ้า ไม่งั้นหมวกยุบยวบจะไม่ทำงาน แต่ถ้าท่านมีทุกอย่างครบพร้อมท่านจะได้สบายกระบาลเหมือนขึ้นสวรรค์ สบายกระบาลแต่ทรมานมือแทนนะดูจากสภาพแล้วน้ำหนักไม่ใช่น้อยๆ หากท่านไม่พอใจ เรามีของเก่ามานำเสนอรองเท้าแฝดสยาม สยาม Dancing Shoes รองเท้าที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ มีต้นแบบมาจากแฝดสยามที่พุงติดกัน ถูกผลิตขึ้นมาเมื่อปี 1981 มันถูกตั้งมาเพื่องานเต้นรำสุดโรแมนติกครับ เหมาะกับคู่รักหวานแหวว รองเท้าคู่นี้จะทำให้คุณเต้นรำได้อย่างงดงาม ไม่ว่าคู่รักของคุณจะเชี่ยวชาญการเต้นรำหรือไม่ แต่ก่อนที่ท่านจะได้ไปเต้นรำอย่างงดงามบนเวที คู่รักต้องสวมรองเท้าคู่นี้กระโดดเยงๆขึ้นไปให้ได้ซะก่อนนะครับ ล้มทีนี่บันเทิงกันเลย ยังครับยังไม่พอเมื่อคู่รักตกลงแต่งงานกันสิ่งสำคัญของการเติมเต็มครอบครัวคืออะไรครับ ใช่แล้วครับ เด็กทารก พยานรักของหนุ่มสาว แต่พวกหนุ่มสาวเนี่ยไม่ว่าสมัยก่อนหรือสมัยนี้หลายคนก็อาศัยอยู่ในตึกสูงนะครับ เพื่อให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ดังนั้น Takon Television ขอนำเสนอกรงเด็กติดหน้าต่าง มันถูกคิดค้นขึ้นในช่วงปี 1930 ครับ เพื่อให้เหล่าเทวดาตัวน้อยได้รับอากาศบริสุทธิ์อย่างเต็มที่ เพราะว่าในสมัยนั้นแพทย์เชื่อว่าสิ่งที่จะช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของเด็กๆ และช่วยให้พวกเขามีสุขภาพแข็งแรง คืออากาศที่แจ่มใสบริสุทธิ์ นวัตกรรมนี้จึงถูกคิดค้นขึ้น และนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่ติด top 50 สิ่งประดิษฐ์สุดเตี้ยแห่งศตวรรษ ต้องภูมิใจกับรางวัลนี้ไหมเนี่ย แถมถ้าได้เอาไปใช้นี่ เด็กตัวน้อยๆ ได้กลายเป็นเทวดาจริงๆแน่ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เมื่อมีครอบครัวนั่นก็คือยานพาหนะที่เรียกว่ารถครับ แน่นอนครับ การซื้อรถใหม่มาขับของเราคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เนี่ย อาจจะยังขับไม่แข็งครับ เกิดชนคนตายขึ้นมาจะติดคุกเอานะ ดังนั้นเราขอนำเสนอนวัตกรรมเพื่อความปลอดภัย ถุงกันชนคน Rubber Bumper จากการเกิดอุบัติเหตุรถชนในอดีต มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 20,000 รายต่อปีครับ และมีผู้บาดเจ็บหลายแสนคนเลย ในปี 1930 ก็มีนักประดิษฐ์คนหนึ่งคิดค้นถุงกันชนคน เพื่อให้คนเดินถนนปลอดภัยขึ้นครับ โดย Rubber Bumper เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากยางและฟองน้ำชั้นดี คนที่ถูกชนเมื่อถูกชนจะได้รับประสบการณ์การถูกชนแบบนุ่มนิ่มเหมือนนอนอยู่บนเตียงที่บ้าน ไม่ก็กระเด็นลอยไปตายไกลๆรถนะ ยังครับ ยังไม่พอ ยังมีอีก ในอนาคตอันไกลเราจะมีไฟรถแบบ cyberpunk เพราะฉะนั้นเราขอให้ท่านติดตั้งอุปกรณ์เสริมให้รถท่านมีแสงแยงตา เหมือนรถผ่ามิติมาจากอนาคต ยางเรืองแสง Illuminate ไทย มาเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถยนต์ของท่าน ด้วยยางเรืองแสงที่ติดตั้งหลอดไฟภายใน 18 ดวง แถมตอนวางจำหน่ายในปี 1954 เนี่ย ยางเรืองแสงได้รับการตอบรับอย่างดี แต่เมื่อเทียบราคากับยางปกติ ก็ต้องบอกเลยว่าท่านจะต้องเป็นระดับมหาเศรษฐีย่อมๆคนหนึ่งถึงจะซื้อได้นะครับ ถ้าอยู่ล้อติดไฟกลายเป็น Ghost Rider เนี่ย แอดไม่สงสัยเลย และสำหรับนักแข่ง นักขี่มอเตอร์ไซค์หรือผู้ขับขี่รถยนต์เปิดประทุน เราไม่ลืมพวกคุณ เรามีความยินดีที่จะนำเสนอนวัตกรรมที่เหมาะสมกับพวกคุณ นั่นคือแว่นตากันฝนพลังงานลม ซึ่งพัฒนาขึ้นในปี 1930 อีกแล้วครับ ปีเนี้ยคนแม่งว่างกันนะ เมื่อรถวิ่งไปท่ามกลางสายฝน ลมจะพัดทำให้ใบพัดบนกระบาลของคุณหมุนครับ และเมื่อใบพัดหมุน มันจะมีกลไกที่ทำให้ที่ปัดน้ำฝนที่แว่นตาของคุณเริ่มทำงาน หลังจากนี้คุณก็จะหมดปัญหาน้ำเข้าตาในเวลาขับรถ แถมคุณจะได้รู้สึกเหมือนเป็นมาสค์ไรเดอร์ที่เอาเข็มขัดใบพัดหมุนติ้วๆเนี่ยคาดไว้บนหัว แต่แอดว่าหาที่หลบฝนง่ายกว่า นอกจากนี้เรายังมีนวัตกรรมกระชับความสัมพันธ์ของครอบครัวด้วยนะครับ ขอเชิญพบกับจักรยานครอบครัว Family Bicycle โดยทั้งครอบครัวสามารถเพลิดเพลินไปกับการปั่นจักรยาน โดยในตัวจักรยานนั้นมีที่นั่งมาให้ถึง 4 ที่เลยครับทำให้คนในครอบครัวทุกคนได้ร่วมกันทำกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างเต็มที่ แถมจักรยานนี้ยังบรรทุกเครื่องจักรเย็บผ้าสำหรับคุณแม่ที่ยังต้องทำงานตัดเย็บไว้ให้อีกด้วย และถ้าหากคุณล้มหัวขมำเราจะระยำไม่รับผิดชอบใดๆซื้อจักรยาน1คันต้องเรียนกายกรรม3ปีนะกว่าจะได้ใช้ นวัตกรรมของเราไม่ได้เน้นเฉพาะเรื่องครอบครัวครับ แต่ยังเน้นเรื่องของการทำธุรกิจอีกด้วยครับ เครื่องโกนหนวดแบบกลุ่ม Mass Shaving Machine โดยมันจะมีกลไกการทำงานแบบเป็นขั้นเป็นตอน ตั้งแต่ลงโฟมโกนหนวด ลงมีดโกนหนวด ผ้าเช็ดหน้าเช็ดหนวด คุณจะไม่เสียเวลาในการต่อคิวโกนหนวดอีกต่อไป รวดเร็วทันใจใช้ไล่คือเรา ถ้าพลาดปาดคอนี่ตายกันหมดยกแถวเลยนะ คุณมีปัญหากับการกินสปาเกตตี้ใช่ไหมครับ การกินสปาเกตตี้เนี่ยจะง่ายขึ้นเมื่อคุณใช้ส้อมม้วนสปาเกตตี้ โดยตัวนวัตกรรมนั้นจะประกอบไปด้วยซี่ฟันของส้อม และกลไกที่ทำให้ส้อมหมุนด้วยความเร็วสูงครับ เพียงแค่คุณนำปลายส้อมจิ้มลงไปในสปาเกตตี้และหมุนมาด้วยความเร็ว สปาเกตตี้จะพันส้อมอย่างสวยงามและน่ากิน ง่ายขึ้น ง่ายมากจากใช้มือเดียวไปใช้สองมือสำหรับสายควันขาดนิโคตินไม่ได้ สูบมวนเดียวไม่ต่อเนื่อง เราขอนำเสนอนวัตกรรมสำหรับนักสูบ เครื่องสูบบุหรี่ลูกโซ่ครับ1มวนไม่พอ2มวนไม่พอ ร่างกายต้องการนิโคตินมากขึ้นและต่อเนื่อง เพื่อการันตีว่าจะเป็นมะเร็งแน่นอน 100% ไอ้เจ้าเครื่องนี้ช่วยท่านได้ ด้วยตัวมันเองสามารถจุดบุหรี่10มวนพร้อมกันในเวลาเดียว แถมแพทย์ในสมัยก่อนเนี่ยยังสนับสนุนการสูบบุหรี่ต่างหากว่ามีผลดีต่อร่างกายทำให้สายควันสูดควันได้เต็มปอดเลยครับ แต่เด็กๆ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ แต่ถ้าใครยังไม่พออยากส่งต่อมะเร็งให้คนรักสำหรับคู่รักที่อยากจะสวีทหวานพร้อมกับสำลักควัน แล้วก็มีที่สูบบุหรี่คู่รักมาให้ครับ โดยบุหรี่หนึ่งมวนจะต่อท่อทางออกเป็น2สายครับ เหมือนหลอดดูดน้ำคู่รักนะครับไอ้ที่เป็นรูปหัวใจปิ้งๆอ่ะ แต่นี่กลับกันไม่ใช่หลอดดูดน้ำแต่เป็นหลอดดูดควันครับ ส่วนเรื่องบุหรี่ยังไม่หมดครับ บุหรี่เปียกในวันที่ฝนตกจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เพราะในปี 1954 ได้มีการคิดค้นอุปกรณ์กันฝนให้บุหรี่สุดที่รักของคุณ โดยอุปกรณ์ที่ต่อเข้ากับบุหรี่เพื่อดูดควันจะมีการติดตั้งร่มขนาดจิ๋วไว้กันน้ำฝนที่หยดจากฟ้าครับ หมดปัญหาบุหรี่เปียกในทันที ต้องชมเลยว่านับถือความพยายาม และเพื่อความสะดวกสบายในการบริการสาธารณะ เรามีความยินดีที่จะให้บริการแท็กซี่น้ำแท็กซี่ water คุณจะสามารถนั่งตากแอร์อย่างสะดวกสบาย เพื่อข้ามฝั่งคลอง โดยนวัตกรรมนี้ได้เปลี่ยนล้อทั้งสองฝั่งของตัวรถเป็นถังบรรจุอากาศครับ ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแรงม้าทำให้สามารถข้ามแม่น้ำได้ภายในพริบตา แต่ก็กระแนะกระแหนนวัตกรรมนี้ไม่ได้นะครับ เพราะปัจจุบันแท็กซี่ water ก็ยังมีให้บริการกันอยู่ มาแข่งกับเรือหางยาวบ้านเพไหมล่ะ พูดถึงนวัตกรรมยานพาหนะ ผมขอนำเสนอพาหนะรักโลกครับ รถขับเคลื่อนพลังงานลม Air Driver System รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังลมคันนี้ ถ้าสร้างในปัจจุบันเนี่ยก็คงจะน่าสนใจไม่น้อยใช่ไหมครับ แต่น่าเสียดายครับที่ดันสร้างในปี 1910 ที่ในยุคนั้นเนี่ยไม่มีความคิดเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม จนทำให้ Air Driver System ไม่เป็นที่สนใจ โดยตัวเครื่องจะติดตั้งใบพัดขนาดใหญ่ พร้อมกับเครื่องยนต์ที่จะทำให้ใบพัดหมุน ใบพัดจะหมุนด้วยความเร็วที่สามารถทำให้รถยนต์ที่มีเครื่องยนต์หนักๆพร้อมคนขับขยับได้ครับ ด้วยใบพัดที่ทรงพลัง มันจะปั่นเนื้อของคนที่อยู่ใกล้ๆ ให้ขาดสะบั้น และด้วยแรงดูดของลมอาจจะดูดผู้ขับขี่เข้าไปในใบพัด และขยี้เละอยู่ตรงนั้น เอาจริงๆ ตื้อมาฆ่าตัวตายเลย ที่บ้านของคุณมีปัญหาถูกคุกคามด้วยเหล่าหนูไหมครับ เรามีนวัตกรรมไล่หนูออกจากบ้านคุณ นั่นคือเครื่องแมวเหมียว Cat Meow Machine มันถูกตั้งขึ้นในปี 1963 ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งตรงมาจากญี่ปุ่น ดวงตาของมันจะสว่างวาบขึ้นมา และจะส่งเสียงเมียว10 ครั้งทุกๆ 60 วินาที เครื่องหน้าตาเหมือนแมวมีไฟวิบวับและร้องเมียวเมียวทุกนาที เอาจริงๆ หนูมันจะกลัวไหมครับ คุณเคยมีความฝันที่จะบินเหมือนนกไหมครับ แม้ในสมัยนี้จะมีเครื่องร่อนอุปกรณ์ที่ทำให้บินได้ถูกคิดค้นขึ้นมาแล้ว แต่ราคานั้นก็เรียกได้ว่าจับต้องไม่ได้นะครับ เราจึงขอเสนอนวัตกรรมที่ราคาถูกกว่านั้น นั่นคือ Ornithopter ที่ถูกผลิตขึ้นในปี 1963 แม้ปัจจุบัน Ornithopter จะถูกตั้งขึ้นให้มีขนาดเล็ก จนมนุษย์ไม่สามารถขับได้ เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านอื่นมากกว่าให้มนุษย์โดยสารก็ตาม แต่สมัยก่อน Ornithopter ถูกตั้งไว้ให้คนขึ้นไปล่อนเล่น แต่ดูจากสภาพแล้วไอที่ว่าล่อนเนี่ยน่ากลัวจะกลายเป็นร่วงแทน บนโต๊ะอาหารของทุกๆท่าน คงมีปัญหาแขนเสื้อตกลงในจานเนยหรือจานซอสหรือจานอาหาร ใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นเราจะมาแก้ปัญหาให้ท่านด้วยนวัตกรรมชั้นยอด เครื่องป้องกันเนย ไอ้เจ้าเครื่องเนี่ยคิดค้นขึ้นมาเมื่อปี 1950 ครับโดยรูปร่างและลักษณะของมันที่เหมือนกับขาแมงมุม คุณสามารถตักเนยหรือตักอาหารผ่านซี่ขาแมงมุมได้ อย่างง่ายดายครับ และเมื่อคุณต้องเอื้อมมือผ่านจานเนยหรือจานอาหารใดๆ เพื่อให้ไปถึงอาหารที่อยู่ไกลมือ เครื่องป้องกันเนยนี้จะแก้ปัญหาทำให้เสื้อผ้าของคุณไม่เลอะเทอะเนยหรืออาหารอีกต่อไป เมื่อกี้เพิ่งมีสาระก็กลับมาไร้สาระอีกแล้ว และแน่นอนครับ เรื่องเลอะเทอะอาหารเนี่ยมันคงไม่จบง่ายๆ ปัญหาของมันก็ยังมีอีกมากมายที่เราต้องตามแก้ตามล้างตามเช็ด และหนึ่งในนั้นปัญหายอดฮิตสำหรับความเลอะเทอะจากการกินโดนัทพร้อมกาแฟ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบจุ่มโดนัทลงไปในกาแฟใช่ไหมครับ เพื่อเพิ่มรสชาติให้กับโดนัท หรือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยก็คงจะเป็นปาตั้งโกนะ เราจึงภูมิใจนำเสนอโดนัทดังเกอร์ การจุ่มโดนัทลงไปในกาแฟโดยที่ไม่ทำให้นิ้วเปื้อน จะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป โดยตัวนวัตกรรมประกอบไปด้วยฐานที่มั่นคงและแข็งแรง และแกนที่จะทำงานเป็นตัวหยิบจับโดนัทหรือปาท่องโก๋เพื่อจุ่มลงไปในกาแฟทำให้ท่านริมรสชาติของเนื้อโดนัทที่ชุ่มไปด้วยกาแฟแบบสะอาดสะอ้าน และนวัตกรรมนี้บอกเลยว่าถูกผลิตคิดค้นขึ้นในปี 1930 อีกแล้ว นวัตกรรมสุดล้ำลำดับต่อไปที่ผมอยากนำเสนอ ก็ล้ำทุกทีอะ อย่างที่ทุกๆท่านรู้กันว่าในปัจจุบันนี้เริ่มมีนวัตกรรมแว่นตาอัจฉริยะถูกสร้างขึ้น เราสามารถดูหนังฟังเพลงผ่านแว่นตาเหล่านั้นได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว แต่ถ้าย้อนไปเมื่อเกินกว่าครึ่งศตวรรษก็ 50-60 ปีแล้วนะครับ ที่ณตอนนั้นอะไรอะไรเนี่ยยังไม่สะดวกสบาย เพื่อให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินกับเทคโนโลยีสุดล้ำเหมือนอยู่ในดังปัจจุบัน เราจึงขอนำเสนอแว่นตามาอะไรไม่ใช่แว่นตามาทีวี Television Glass ที่ถูกคิดค้นขึ้นในปี 1963 ท่านจะได้ผ่อนคลายสบายอารมณ์บนท้องถนนไปกับรายการโปรด โดย Television Glass นั้นจะมาพร้อมกับเสาอากาศ ปุ่มหมุนค้นหาช่อง และปุ่มลดเสียงในตัว ถึงตัวท่านจะเดินโขกโน่นโขกนี่ แต่เราเชื่อว่าท่านจะมีความสุขในการเดินทางแน่นอน เดินลงถนนไปใช้คู่กับถุงลมกันชนคนเลยก็ดีนะครับ และนวัตกรรมอย่างสุดท้ายในวันนี้ ได้คิดค้นด้วยความยากลำบาก โดยในการคิดค้นนั้นต้องรวบรวมนักวิทยาศาสตร์ชั้นแนวหน้ากว่า100 คนทีเดียวครับอุบะอยากรู้กันหรือยังครับ ถ้าอยากรู้แล้ว เราก็จะเอามาให้ท่านดู นั่นคือหมวกอาบน้ำ shower hood ครับ ทุกๆท่านที่อาบน้ำสระผม มีปัญหาการสระผมแล้ว ผมเปียกกันทุกคนใช่ไหมครับ แอดรู้ ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อคุณใช้หมวกกันเปียกที่คิดค้นและวางจำหน่ายในปี 1970 หากคุณสวมใส่ไอ้หมวกนี้ขณะอาบน้ำสระผม หนังศีรษะและใบหน้าของคุณจะแห้งผากเหมือนไม่ได้โดนน้ำแม้แต่หยดเดียว นี่คือวิทยาการสุดล้ำหน้า ที่คุณสามารถทำความสะอาดได้โดยไม่เปียก คุณจะอาบน้ำสระผมได้อย่างสบายใจว่า เมื่อคุณออกจากห้องน้ำคุณจะไม่ต้องรอจนผมของคุณแห้งแต่อย่างใด เอาจริงๆนะ ไม่สร้างมาคุมทั้งตัวเลยละพ่อ และนี่คือ 20 นวัตกรรมทำมาทำไม ชอบชิ้นใดถูกใจนวัตกรรมชิ้นไหนเป็นพิเศษ บอกแอดได้นะ แต่แอดไม่มีขาย ถ้าใครเผลอเข้ามาดูคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณอุปการะคุณด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดจอลลีไปแล้ว สวัสดีครับ